สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ หลักๆแล้วนะครับก็คือ Saranrom Coin Channel นะครับ เน้นรับซื้อเหรียญตามรายการที่ทางช่องทำคลิปนะครับ หลักๆแล้วจะเป็นเหรียญนะครับ แต่ว่าคลิปนี้มีธนบัตรเข้ามานะครับ ธนบัตรที่ทางช่องเคยทำคลิปรับซื้อนะครับ แล้วก็มีพบเจอและส่งมาขายกันนะครับ ก็มีส่งมาขายกันบ่อยๆนะครับ การันตีได้เลยนะครับว่าซื้อจริงติดต่อได้นะครับ แต่ก็คืออาจจะ ตอบกลับช้าหน่อยนะครับ ผมจะทยอยตอบกลับตามลำดับนะครับ ก็คืออดใจรออีกนิดนึงนะครับ อันนี้นะครับก็คือ คุณพี่ท่านนี้เคยส่งรูปมาให้ผมดูนะครับ แล้วก็ ผมแจ้งราคาไปแล้วนะครับ พี่เขาส่งมาขายแล้วนะครับ จากจังจังหวัดบึงกาฬนะครับ บึงกาฬนี่นะครับ จังหวัดบึงกาฬเคยมีพี่ผู้หญิงหรือน้องผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับ ส่งธนบัตรแบบนี้มาขายผมแล้วหนึ่งใบนะครับ ส่งแบงค์ยี่สิบมาหนึ่งใบ รับเงินไป หนึ่งพัน บาทนะครับ จากบึงกาฬเหมือนกันนะครับ แล้วก็ <coughs> วันนี้นะครับมีพี่ผู้ชายนะครับ ส่งมาอีกนะครับ ก็ประมาณว่าชี้เป้าได้เลยนะครับว่าจังหวัดบึงกาฬมีธนบัตรแบบนี้ที่ผมรับซื้อ หลุดไปถึงบึงกาฬหลายใบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นธนบัตรอะไรนะครับ คุณพี่ท่านนี้ส่งมาสองใบนะครับ สองใบแบงค์ยี่สิบสองใบมูลค่า สี่สิบ บาทนะครับ ราคาหน้าธนบัตร สี่สิบ บาท แต่ว่า <coughs> ได้รับเงินไปถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ผมช่วยค่าส่งให้อีก ห้าสิบ บาทนะครับ ก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นะครับเอาออกมาแล้วนะครับ อันนี้ส่งมาจริงๆนะครับ นี่นะครับ ส่งมาให้ผมนะครับ จังหวัดสุราษฎร์นะครับ ส่งมาจากจังหวัดบึงกาฬนะครับ การันตีได้เลยนะครับ <coughs> ซื้อจริงแน่นอนติดต่อได้นะครับ ถึงแม้ว่าช่องผมจะเป็นช่องอ่าช่องเล็กๆนะครับ ผู้ติดตาม ไม่ถึงแสนคนนะครับ แต่ก็คือซื้อจริงแน่นอนนะครับ อันนี้คือ ซีลมาอย่างดีนะครับ เพราะว่า ธนบัตรจะต้องแบบมีการดามกระดาษแข็งแบบนี้สักเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ <coughs> นี่เป็นจดหมายนะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อน อ่าผมให้ดูแค่ ผมให้ดูแค่ <coughs> บัญชีธนาคารนะครับ เป็นธนาคารออมสิน เดี๋ยวผมจะโอนเงินให้กับคุณพี่ท่านนี้นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แต่ว่าช่วยค่าส่ง ห้าสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เป็นธนบัตรแบบไหน อ่า น่าจะดึงออกมาได้เลยหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวตัดออกนิดนึง อ๋อ ธนบัตรมันค่อนข้างจะ อันนี้มันเล็กไปหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยว ต้องแกะให้ดีๆหน่อยนะครับ อ่าสองใบนะครับ อันนี้ใบแรกนะครับ อันนี้อีกใบหนึ่งนะครับ ธนบัตรเป็นธนบัตร อ่าผ่านการใช้งานนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ถ้าสังเกตดูดีๆ ใบนี้ มีรอยยับรอยพับนะครับ ตรงนี้ถ้ามือลูบจะรู้เลยนะครับ ว่าเป็นรอยยับเห็นไหมครับ นี่นะครับ แต่ก็คือไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ เพราะว่าตกลงราคากันแล้วนะครับ การประเมินราคาธนบัตรบางทีอ่ะ ค่อนข้างจะยากนะครับ เพราะว่ารูปที่ถ่ายมากับของจริง บางครั้งจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือที่พี่เขาส่งมานะครับ <coughs> เดี๋ยวให้เพื่อนๆลองพิจารณาดูก่อนนะครับว่า เป็นธนบัตรที่ผมเคยทำคลิปรับซื้อหรือเปล่านะครับ ลองดูนะครับ อันนี้ก็มีรอยยับนะครับ รอยพับตรงนี้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ เห็นความแตกต่างไหมครับ เป็นหมวด S นะครับ ศูนย์ พอ แล้วก็ ศูนย์ S นะครับ เป็นหมวด S หมวดเสริม แต่ว่าหลายๆท่านที่สอบถามกันเข้ามาว่าหมวด S รับซื้อด้วยเหรอ ถ้าเป็นหมวด S ธรรมดายังไม่ได้ซื้อนะครับ แต่ว่าใบนี้พิเศษนะครับ ดูที่ตัวเลขนะครับ หนึ่งห้าหกหนึ่ง นะครับ เลขบน หนึ่งห้าหกหนึ่ง นะครับ นี่นะครับ หนึ่งห้าหกหนึ่ง เลขไทย เลขไทย หนึ่งห้าหกหนึ่ง นะครับ แล้วมาดูที่เลขอาราบิกนะครับ หนึ่งห้าหกหก นะครับ อันนี้คือเป็นหมวด S ด้วย <coughs> แล้วก็เลขไม่ตรงกันด้วยนะครับ ที่ผมเคยทำคลิปรับซื้อนะครับ ใบนี้ ตอนนี้ใบนี้เลยนะครับ ที่ซื้อที่คุยราคากันนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีน้องผู้หญิงท่านหนึ่งส่งมาจากบึงกาฬเหมือนกันนะครับ ส่งมาใบเดียว ถ้าใครที่ เคยดูคลิป ที่ผมรีวิวให้ดูนะครับ มีส่งมาจริงๆนะครับ จากบึงกาฬรับเงินไป หนึ่งพัน บาทเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นหมวด S หมวด S แล้วก็เลขไม่ตรงกันด้วยนะครับ ก็คือ ผมอะรายการรับซื้ออาจจะไม่หลากหลาย เหมือนช่องใหญ่ๆ ช่องดังๆระดับประเทศนะครับ แต่ก็คือ รายการที่ผมรับซื้อจะเน้นที่พบเจอกันได้จริงๆ เหมือนใบนี้นะครับ เนี่ยผมได้มาครั้งแรกเลยที่ผมได้หมวดหมวด S เลขไม่ตรงกันนะผมได้มาสองใบนะครับ จากจากแถวภาคกลางนะครับ แล้วใบที่สองได้มาจากน้องผู้หญิงจากจังหวัดบึงกาฬนะครับ แล้วก็ใบนี้นะครับ ครั้งที่สามจากบึงกาฬเหมือนกันนะครับ จังหวัดบึงกาฬผมคิดว่าน่าจะหลุดไปบึงกาฬหลายใบนะครับ ใครอยู่บึงกาฬหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ <coughs> เจอเลขแบบนี้นะครับ หนึ่งห้าหกหนึ่ง ลองสังเกตให้ดีๆนะครับ หนึ่งห้าหกหนึ่ง แล้วถ้า อาราบิกเป็น หนึ่งห้าหกหก ขายได้นะครับ อย่าเอาไปใช้ขายได้แน่นอนนะครับ ช่องผมรับซื้อเนี่ยซื้อมาเป็น ครั้งที่สอง ครั้งที่สามแล้วนะครับ เนี่ยครั้งที่สองจากบึงกาฬนะครับ นี่นะครับใครมีแบบนี้ส่งมาได้นะครับช่องผม ซื้อจริงนะครับทำคลิปแล้วซื้อจริงติดต่อได้นะครับถ้าติดต่อไม่ได้คงจะไม่ได้ส่งอันนี้มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับมาดูอีกใบหนึ่งนะครับใบนี้ พิเศษยังไงนะครับธนบัตรเก่าๆใบนี้นะครับถ้าเกิดว่าใบนี้ ราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ ใบนี้ก็จะอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับความพิเศษอยู่ด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมวางให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับเพื่อที่ผมจะไปหาธนบัตรรุ่นนี้มาเปรียบเทียบตรวจสอบนะครับว่า มันเป็นของแท้หรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นธนบัตรกระดาษ โอเคนะครับผมเจอแล้วนะครับ เพื่อนๆเห็นอันนี้ไหมครับ <coughs> อ่า อันนี้เป็นแบบที่พี่เขาส่งมาขายนะครับอันนี้คือแบบปกตินะครับของผมที่ผมจะเอามาเปรียบเทียบนะครับเนี่ยผมเก็บเลขสวยๆผมก็เก็บนะครับถ้าเจอนะครับ การตรวจสอบธนบัตรในกลุ่มนี้นะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับ อาจจะเล็กกว่าเล็กน้อยนะครับ นี่นะครับ บางทีธนบัตรกลุ่มนี้เราต้องตรวจสอบให้ดีนะครับว่าขนาด เท่ากับของจริงหรือเปล่าเข้ากับเข้ากับแบบปกติหรือเปล่าเหมือนธนบัตรตัวนี้เดี๋ยวผมบอกเลยนะครับเป็นแบบพิมพ์เคลื่อนนะครับ พิมพ์เคลื่อนจากตัวหนังสือเห็นไหมครับอันนี้อาจจะเคลื่อนมาตรงที่พระเศียรของในหลวงรัชกาลที่สิบเลยนะครับแล้วก็ตัวเลขก็มาติดขอบเลยเห็นไหมครับ แบบปกตินะครับเลขตัวสุดท้ายจะอยู่ห่างจากพระเศียรนะครับเห็นไหมครับแต่ใบนี้นะครับ มีลักษณะของการเคลื่อนนะครับ ตัวเลขเคลื่อนมาทางขวานะครับเนี่ยเห็นไหมครับเคลื่อนมาเลยนะครับ แล้วก็ ลงล่างมาด้วยนะครับมาทางขวาแล้วก็ยังมีลงล่างมาด้วยเห็นไหมครับเลขศูนย์แบบปกติเลขไม่ใช่เลขศูนย์ตัวเลขตัวสุดท้ายนะครับจะอยู่ห่างประมาณนี้แต่ว่าใบที่ส่งมาขายอ่ะเห็นไหมครับตัวเลขมาชิดอยู่บนพระเศียรเลยนะครับแล้วก็ ตัวเลขตรงนี้เห็นไหมครับสองใบ นี่นะครับอันนี้อาจจะพิมพ์หลายครั้งนะครับเนี่ย อันนี้แบบปกตินะครับเห็นไหมครับตัวเลขจะอยู่ห่างจากขอบนะครับแล้วก็ใบเนี้ย มีการเคลื่อนมาทางขวาเห็นไหมครับตัวเลข เกือบล้นขอบเลยนะครับศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เก้า เก้า หกนะครับแต่ว่า ถ้าสังเกตดีๆนะครับใบที่ส่งมาขายจะเล็กกว่า ใบจริงเล็กน้อยนะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นใกล้เคียงกันหรือว่า ธนบัตรที่มันเล็กกว่าเยอะอาจจะเป็นแบบการตัดธนบัตรแล้วหลอกส่งมาขายนะครับแต่ว่า ใบนี้ ไม่ได้หลอกนะครับใบนี้ของแท้นะครับดูแล้วดูจากอะไรบ้างนะครับดูจากขนาดนะครับที่ขนาดมีความใกล้เคียงกันนะครับ นี่นะครับถ้าดูดีๆอาจจะเล็กกว่าเล็กน้อยนะครับ เห็นไหมครับแต่ว่าเรามาสังเกตจุดหลักๆนะครับเนี่ยที่ผมบอก การพิมพ์นะครับ ตัวสุดท้ายแบบปกติอยู่ห่างนะครับแล้วก็ แบบที่มีราคาที่ผมรับซื้อมันเคลื่อนเห็นไหมครับอยู่ตรงพระเศียรเลยนะครับอันนี้ก็คือแบบ สองจุด ที่ดูได้ง่ายนะครับ ก็คือจุดนี้และจุดนี้นะครับดูได้ง่ายแต่ถ้าเราลองพิจารณาเทียบใบต่อใบอีกนะครับก็อาจจะพบเจออีกหลายจุดนะครับ นี่นะครับ อ่าดูลายเซ็นก็ได้นะครับ ดูตรงนี้ก็ได้นะครับลายเซ็นที่สองนะครับ อันนี้คือใบปกตินะครับอ๋อมันคนละลายเซ็นกันนะครับดูตรง ดูตรงตัวหนังสือดีกว่านะครับ ดูตรงผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเพราะว่าลายเซ็นมันไม่เหมือนกันนะครับอาจจะบางบางท่านลายเซ็นยาวลายเซ็นสั้นนะครับแต่ว่าถ้าดูที่จุดนี้ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับอันนี้ อยู่ประมาณนี้นะครับเคลื่อนมานะครับ อันนี้คือไม่เท่ากันนะครับแต่ก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับสองจุดหลักๆสองจุดหลักๆก็คือจุดนี้ นะครับจุดนี้ นี่นะครับ เนี่ยอันเนี้ยถ้าถ้าดูดีๆนะครับอันนี้ใบที่ส่งมาขาย ประประจะอยู่ตัดกับแถบแม่เหล็กตรงนี้เลยนะครับแต่ว่าแถบแม่เหล็กใบบนน่ะนะครับจะอยู่ตรงคำว่าไทยเห็นไหมครับตรงนี้ก็เคลื่อนนะครับ ก็ลองลองพิจารณาดูนะครับสำหรับธนบัตรแบบนี้นะครับผมยืนยันนะครับว่า พบเจอในจริงในระบบหมุนเวียนนะครับรายการส่วนใหญ่ที่ผมรับซื้อไม่ว่าจะเป็นเหรียญปีพศเหรียญ Error Coin นะครับผมเน้นรับซื้อเหรียญที่พบเจอได้ในระบบหมุนเวียนนะครับเพราะว่าถ้าผมรับซื้อเหรียญหมุนเวียนอะโอกาสที่ผมรับซื้อจะได้ซื้อจะมีสูงแล้วธนบัตรก็เช่นเดียวกันนะครับ แบบนี้ พบเจอในระบบหมุนเวียนจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าผมรับซื้อธนบัตรรุ่นเก่าๆอะไรแบบเนี้ยที่ไม่ได้พบเจอในระบบหมุนเวียนนะโอกาสซื้อของผมก็จะยากน้อยลงไปนะครับผมจะเน้นเน้นรับซื้อจริงเน้นของที่หาได้จริงในระบบหมุนเวียนนะครับนี้อันนี้ก็คือสองรุ่นเนี่ยก็คือยังพบเจออยู่ยังมีการใช้งานกันอยู่นะครับลองสังเกตดูให้ดีนะครับใบแรกนะครับ เป็นหมวด S ด้วยแล้วก็เลขไม่ตรงกันด้วยนะครับรับซื้อแต่ว่าถ้าเป็นหมวด S อย่างเดียวเลขตรงกันยังไม่ซื้อนะครับถ้าเกิดว่าเลขไม่ตรงกันเป็นหมวดธรรมดารับซื้อนะครับซื้อห้าร้อยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นหมวด S เลขไม่ตรงซื้อ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับใบนี้ยับยับเนี่ยยับแบบเนี้ยใบนี้ซื้อ หนึ่งพัน นะครับใบนี้ก็อยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะครับผมตั้งใจแล้วผมบอกพี่เขาว่าขายให้ผมเถอะ ผมอยากเอามาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูได้รู้ว่าผมอะซื้อจริงแล้วของที่ผมซื้ออะคือเจอได้จริงๆในระบบหมุนเวียนพี่เขาบอกว่ายังไงเขาก็ขายอยู่แล้วนะครับก็ขอขอบคุณคุณพี่ท่านนี้ด้วยนะครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับแล้วก็ส่งธนบัตรมาขายเพื่อสร้างความเชื่อมั่นนะครับให้กับทางช่องแล้วก็สร้างความมั่นใจนะครับว่าของที่ผมรับซื้อ เจอได้จริงในระบบหมุนเวียนนะครับ พี่เขาเจอจริงๆนะครับ นี่นะครับ พี่เขาสังเกตนะครับ ก็คือ เป็นนัก ยังไงอ่ะ ก็คือพี่เขาโชคดีด้วย แล้วก็ ไม่ใช่โชคดีอย่างเดียวนะครับ พี่เขามีความรู้นะครับ เขารู้จักสังเกต แล้วก็ใช้ให้เกิดประโยชน์ เขาได้มาตรงนี้นะครับ สี่สิบ บาท แลกเงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ อาจจะไม่ใช่ยอดเยอะ อาจจะไม่ใช่ยอดหลักหมื่นหลักแสนนะครับ แต่การันตีได้ว่าช่องผมติดต่อได้ซื้อจริงของที่ซื้อก็หาได้ในระบบหมุนเวียนนะครับ ก็ฝากติดตามช่องเล็กๆไว้ด้วยนะครับ ช่องทางเลือกสำหรับเหรียญและธนบัตรนะครับ Saranrom Coin Channel คลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ